เจริญพรญาติโยมสาธุชนคนใจบุญทั้งหลาย วันนี้อาตมามีโอกาสได้เข้ามารับรางวัล International FAMAS Award Moral ครั้งที่ 9 ก็รู้สึกดีใจและภูมิใจ ที่พวกเราทั้งหลายที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับรางวัลนี้ เพราะอะไร เพราะว่ารางวัลนี้จะได้มาไม่ได้เลย ถ้าหากว่าพวกเราที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา การที่อาตมามารับรางวัลในวันนี้ ก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะเพิ่มความรู้สึกทำให้มีกำลังใจในการทำงานต่อไป และคิดว่ารางวัลนี้จะสามารถต่อยอดในทางพระพุทธศาสนาได้ก็คือ อยากจะ ทำ โครงการ มอบหรือว่าถวายเสาอโศกให้กับบุคคลที่มีคุณความงามในทางพระพุทธศาสนาจำนวน 84,000 องค์กรหรือว่าคน เพราะว่าพระพุทธศาสนาของเรานั้นอยู่ได้จนถึงปัจจุบันด้วยอาศัยพระเจ้าอโศกมหาราชในครั้งหนึ่งหลังจากที่พระพุทธองค์นั้นปรินิพพานไปแล้ว 300 ปี ก็มีเสาอโศกมหาราชเป็นเครื่องยืนยันถึงประวัติของพระพุทธศาสนาจนถึงปัจจุบันนี้อาตมาก็มีความรู้สึกว่าถ้าเราสามารถต่อยอดในโครงการนี้นำไปใช้ต่อได้ ก็คิดว่าทางวัดของเราจะทำโครงการมอบหรือถวายรางวัลให้กับบุคคลต่างๆ องค์กรต่างๆจำนวน 84,000 คนหรือองค์กรนั้น ก็ขอเชิญชวนท่านทั้งหลายที่มีคุณความดี ในสังคมไทยเราหรือว่าต่างประเทศว่าใครหรือองค์กรใดที่คิดว่า มีคุณสมบัติที่จะรับเสาอโศกในอนาคตอันใกล้นี้ก็ขอให้ติดตามในโอกาสต่อไปในเร็วๆนี้ขอเจริญพร